Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Flame on.
Gotta keep the flame on.
มีคุณผู้ชมถามหานะครับ เจ้า W211 แต่ว่าหาคลิปไม่เจอวันนี้ผมจัดให้เลยนะครับ กับเจ้า W211 นะครับ คันนี้เป็นตัว Kompressor แล้วก็ยังเป็นแพ็กเกจ elegance ด้วยนะครับ สีสวยเงาวับ ทุกอย่างสดใสนะครับคุณผู้ชม อ้าวเฮ้ย ไปไหน โอ้หนีหายเลย นี่ จะไปไหนกัน
รถไปวอร์ม
เอารถไปวอร์ม ลงมาก่อนลงมาก่อน ให้คุณผู้ชมได้ดูก่อน W211 Kompressor จริงๆ รถคันนี้ก็แม่บ้านใช้อยู่นะครับ คนทำความสะอาดร้านใช้อยู่
ว่าไง
ให้พี่เว้นดู
อ่ะ
คุณผู้ชมเนี่ยเขาหาคลิปไม่เจอ
ว่า
ก็เลยวันนี้จะเอารถไปวอร์มใช่ไหม
ใช่
ให้ดูเลย
อ่ะ
211 คันนี้
ใช่
ปี 2006
ใช่
แพ็กเกจ
ใช่
elegance และก็เป็นตัวคอมเพรสเซอร์ด้วย
ใช่เป็น E200 Kompressor เป็นตัวฝาเรียบแล้วฝาดำเรียบคือตัวใหม่สุดแล้ว
ไม่เชื่อว่าเรียบเปล่า
อ่ะเรียกอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู
นี่นะคุณผู้ชมไฟหน้ายังใสๆนะครับ กันชนทุกอย่างสวยงาม สีตัวนี้จะเป็นสีที่ค่อนข้างหายาก
ใช่สีหายากมาก
มัน เป็นสีอะไรนะมันไม่ใช่บอลนะ
มันจะ เรียกไม่ถูกนะมันจะเป็น
คือมันจะเหลือบนะครับคุณผู้ชม ผมตีว่าเป็นบอลออกชมพูชมพูคล้ายๆสีแชมเปญอ่ะ
ใช่ใช่สี
นี่คือสภาพเครื่องแบบสดๆให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ใช่ฮะ เป็น E200 Kompressor ฝาเรียบ
เครื่องไม่มีสั่นนะ โอ้โห
แล้วคืออย่างนี้อยากจะบอกว่าจริงๆคุณผู้ชมอาจจะแบบกังวลรถรุ่นนี้ว่าพวกปั๊ม SVC เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าผมบอกเลยดูเลย ของใหม่เปลี่ยนมาแล้ว 40,000 กว่า
นี่เปลี่ยนมาแล้วนะ 40,000 กว่า
ของใหม่ใช่
โอ้โห
40,000 กว่า
เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจ
หายห่วงเลยคุณขับเก่งเลย5 ปี 10 ปี
ไม่พัง
ไม่พังแน่นอน
โอเคจัดไป
ได้ พร้อมเลยคันนี้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะขอดูรอบๆคันหน่อยสิพี่เบนซ์
เอาดิมา
ให้พี่เบนซ์พาดู
คือรอบคันคือต้องบอกเลยว่าคือสีสวยมากนะสีสวยแล้วตัวถังเนี่ยบางบางเลยคุณฟังนะดู
โอ้โห
ปังปองเลยคุณผู้ชมแล้วก็ภาษีขาดสิงหา
ก็ยังใช้ได้อยู่
นะภาษีไม่ขาดใช่ฮะแล้วก็คือรถคันนี้ ฟิล์มเฟิร์มทุกอย่างคือไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยพร้อมเลยอ่ะคุณดูดิ ดูดิตรงไหนไม่สวยอ่ะรถบางๆทั้งคันเลยไป
ขับดีใช้งานดีด้วยนะ
แล้วดูไฟท้ายดิกิ๊บมาสวยไหม่
นี โกม ไฟท้าย
ใช่เซ็นเซอร์ถอยหลังทุกอย่าง ครบ แล้วรถขับดีมาก คือต้องบอกว่า211อ่ะทำไมถึงรู้ขับดีเพราะว่าจริงๆแล้วผมใช้อยู่คันหนึ่ง211เหมือนกันถ้าไม่ดีผมก็ไม่เลือกใช้ครับ
เพราะว่าพี่เบนซ์เนี่ยจริงๆเขาเป็นแฟนคลับ211 ใช้อยู่เลยหลายๆคนอาจจะเคยดูคลิปที่เป็น
ใช่ ใช่
190e จะมีรถพี่เบนซ์จอดอยู่
ครับใช่
211คันนั้นเป็นสีบอล
ใช่
ไม่เชื่อเดี๋ยวเขาว่าสวยแต่ภายนอก
อ่ะมา
ขอดูภายในหน่อย อ่ะ
คุณดูดิ
แผงประตูนะ
เบาะหนังทุกอย่างเดิมๆ
นี่ สวยงามอ่ะ
ไมค์เมยทุกอย่างปกติครบใช่ฮะ
ดูลายไม้สิ
ไมค์คันนี้นะฮะวิ่งมา 251,946 กิโล ขายแต่ไมค์แท้ๆนะฮะไม่มีการกรอไม้แน่นอนฮะ
ร้านเราไม่กอไม้นะครับการันตีนะครับ
ใช่ฮะ ระบบไฟฟ้าทุกอย่างในรถใช้งานได้หมด
นี่ ไม่เชื่ออีก
นะมาดูมา อยากดูอะไรอ่ะว่ามา
ขอดูไอ้นี่ได้ไหมอ่ะ
เนี่ย
หัวหมอนกับ
แป๊บหนึ่งนะ
ม่านนี่หมอนเนี่ยหัวหมอนเขาต้องใช้มือขึ้นนะอันนี้ดึงขึ้นจากโรงงานนะครับ
อ่ะหัวหมอน
อ่ะเดี๋ยวนะ อ่ะหัวหมอนหน่อยดิ
นะ เห็นไหม
ม่านล่ะ
ลงด้วยระบบไฟฟ้านะหัวหมอน
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าขึ้นล่ะม่านอ่ะ
โอ้โหถ้าร้อนก็ปิดสิครับ
เอาขึ้นหน่อย โอ้โห
นั่นไง
เดี๋ยวเขาจะหาว่าสวยแค่ภายนอกและภายในอีก
ไปไหม ไปด้วยกันไหม
พาไปขับหน่อยสิ
ไปดิมาเดี๋ยวให้น้องขับเลย
แม่บ้านเอาขึ้นหน่อย โอ้
นี่ให้น้องเจเจนะครับเจเจขับ
นี่คือแม่บ้านประจำร้านนะครับ
ขับทุกคันขับทุกคันฮะ
แต่จริงๆแฟนผมเขาจะชอบเอ้ยไม่ใช่แฟนแม่บ้าน
อ่ะ
จะชอบ211เป็นพิเศษ ทำไมถึงชอบอ่ะ
เกียร์โคตรเข้านิ่มเลย
ไหน
คือมันเป็นรถที่ขับดีนะแล้วก็ต้องบอกว่าอะไหล่เดี๋ยวนี้ตัวนี้ไม่แพง
ใช่
ไม่แพงเลยเพราะว่าคือที่ยืนยันได้เพราะผมใช้อยู่ไงถึงรู้ว่าคือรถมันถึงจะอายุหลายปีนะแต่ว่าทรวดทรงของเขานี่ไม่ตกรุ่นเลยนะ
และเป็น E-Class ที่ขับดีมากผมการันตี
ใช่ ใช่ ใช่
คืออย่างนี้สำหรับคุณผู้ชมที่ซื้อ
อืม
211ไป
อืม
ผมจะให้เบอร์ส่วนตัวพี่เบนซ์
ได้
ให้ได้ไหม
ได้เลย
ปรึกษาเรื่องอะไร
ได้เลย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 เพราะว่าโอ้โหผมก็หาทั้งคันอ่ะ
เรื่องขั้นตอนทุกอย่างได้
เออรู้หมดนะฮะ
ดูมันพุ่ง
ใช่
โอ้โห
ดูดิดูดิ
เฮ้ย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 เบรก
อ้าว อันนี้
test เบรก test
โอ้โห
เบรกกลางถนน
เบรก นี่คุณดูผู้หญิงตัวเล็กๆนะ
<laughs>
ขับรถขนาดนี้นะ
เอ้าแล้วคนนี้มันอะไรของมันเนี่ย
รถเขาเสียหรือเปล่า
ไม่ใช่
อยู่ดีจะจอดก็จอด
คือรถน่ะมันเป็น E-Class แต่ก็ไม่ได้ใหญ่เวอร์จนผู้หญิงขับไม่ได้นะดูเจนี่ตัวนิดเดียวอ่ะ ขับได้แบบสบายๆนะ
ปล่อยมือด้วย
ใช่
แอร์เย็นไหม
โห
เย็นมาก
หายห่วง
<laughs> แอร์เย็นเพลงเพราะให้ดูด้านหน้า
หายห่วง
ดูสิ คุณผู้ชมดูสภาพนะ
อืม
โอ้โห
สวยไหม
สวยไม่ใช่แค่ภายในและภายนอก
สวยนะ อืม
เครื่องทุกอย่างต้องดี
ขับดีมากใช่
ตามคอนเซปต์ของ Mega Moto นะครับ
เดี๋ยวลองให้น้องเจเขา test ดูฮะ
เดี๋ยวซ้ายขึ้นสะพาน
ทีนี้น้องเจเขาอาสาพาไปซิ่งนะฮะอาสาพาไปซิ่งนี่
ขึ้นสะพานเหรอ
ใช่
ไปเลยยาวๆดูดิดูอัตราเร่งดิ
โอ้โห อัตราเร่งดีมาก
อันนี้แค่แตะๆนะ
ใช่นี่แค่แตะเพราะขาสั้น
คือด้วยที่ว่าเป็นคอมเพรสเซอร์ มันเหมือนมีระบบอัดอากาศ
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะเสียงช่วงล่างไม่มีดังนะแต่ที่คุณผู้ชมเห็นกล้องผมส่ายเนี่ยเพราะว่ากล้องผมไม่มีกันสั่น
อืม ใช่ อืม
ผมให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบสดๆนะ
ขับดีไหม
ดีมาก
<laughs>
โอ้โห
เชียงใหม่เลยไหม
อัตราการทดเกียร์นี่คือมาปึ้มปึ้มปึ้มเลย
ใช่ฮะแล้วก็เกียร์ก็ต่อกันนิ่มเลย
ใช่นิ่ม
นะทุกอย่างเนี่ยดูดิคุณดูดิขับแบบเหมือนรถใหม่ๆอ่ะ
นี่ช่วงล่างเนี่ย
อืม
ไม่มีตึ้งไม่มี
แล้วก็
นี่คือลงสะพานนะ
ตั้งเลย
จริงๆอยากจะบอกผู้ชมว่า
เลี้ยวขวา
ตรงไปก่อนจะคือไม่ต้องกลัวเรื่องอะไรหรือว่าอู่บริการเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือเรามีอู่ที่เป็นอยู่ในเครือเรา
คือทางร้านเราปู
ใช่
อู่ไว้ให้กับลูกค้า
ใช่
แล้วก็สมมุติว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดทำไงดีล่ะ
ก็สมมุติว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะฮะจริงๆคือเราไม่ได้มี connect แค่อู่ในกรุงเทพนะคือซึ่งทางพี่เจ้าของอู่เนี่ยมี connect ทุกหลายๆจังหวัด
ใช่
ทุกหลายๆจังหวัดเลยบอกเลยนะคุณสามารถเอาไม่ว่าจะรถจะพังที่เหนือที่ใต้หรือว่ามีปัญหาอะไรก็สามารถเข้าซ่อมได้ครับเพราะว่าช่างคนนี้แกจะเป็นบางคนเขาเรียกอาจารย์เลยดีกว่า
เอางี้ผมจะบอกคุณผู้ชมว่าใครที่รู้เยอะพวกรู้เยอะชอบมาพิมพ์บอกซ่อมแพง
อืม อืม เออ
คุณไปเอามาไอ้ที่ซ่อมแพงของคุณน่ะแล้วเอาบินอันนั้นน่ะมาวางกับช่างผมเอาเป็นอะไรตัวเดียวกันด้วย
อ่า อ่า อ่า
มาดูซิว่าที่ผมเนี่ยถูกกว่าไหม เอาเงินวางกันก็ได้
ขอนิดนึงนะแล้วช่างผมนะที่ทำเบนซ์นี่นะคือไม่ได้บ้านๆนะคุณ
ใช่
ทำเฟอร์รารี่ปอร์เช่ลัมโบกินี่นะครับผมอยากจะบอกนะครับปอร์
ใช่ ทำเบนซ์ทำ BM เนี่ยคืออาชีพเสริมแต่จริงๆอ่ะจบเบนซ์มาโดยเฉพาะทาง
ใช่ใช่ เออ
ใครไปโดนเขาฟันมานะฟังนะมีอะไรโทรมาปรึกษา
มา
Mega Moto ได้
ใช่ครับ
นะฮะ ไม่งั้นน่ะขับรถพวกนี้เข้าไปหน้าเวอะหมดโอ้โหตายเราสงสารลูกค้าไม่ได้หรอก ใครที่เป็นลูกค้าเราต้องซ่อมถูกเท่านั้น
ต้องไปยูเทิร์น
นะฮะ
ใช่ฮะใช่ใช่ใช่
แวะเติมน้ำมันกันแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชมครับ คันนี้ผมลืมบอกคุณผู้ชมไปนะเราจะเปิดราคาที่ 379,000 บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชม คันนี้เป็นรถปี 2006 นะ W211 แพ็กเกจ Elegance นะครับเป็นตัวคอมเพรสเซอร์ เติมเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะพาไป rolling ไปวนให้คุณผู้ชมได้ดูคร่าวๆนะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากดูคลิปตัวเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับหลังจากที่จบคลิปนี้ก็จะมีตัวเต็มนะครับ ให้ได้ชมกัน ซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวยเด็ดขาดนะครับคุณผู้ชม โอ้ยมันนิ่มนวลซะจริงๆชวนหลับเลยเนี่ย
นิ่มนวลชวนหลับ
ดูดีจริงๆอ๋อเพราะเปลี่ยนคนขับ <laughs>
นึกว่าพี่เบนจะพาดิฟ
เมื่อกี้ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วย
คือมันมอง
เราลืมหลายๆช็อตเลยเพราะผู้หญิงขับนะ ลืม test ระบบให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้เวน test ให้ดูอันนี้ก็เป็น Tiptronic ป่ะ
แป๊บนึงฮะยังไม่ได้
คุณผู้ชมรอแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวผมลองอัตราเร่งให้ก่อนดีกว่า
ก็ส่วนใหญ่ตรงนี้เวลาเราถ่าย vlog กันถ้าเกิดใช้กล้องตัวนี้เราจะใช้เป็นถ่ายยาวๆให้คุณผู้ชมได้ดูเขาเรียกว่าถ่ายแบบไม่ต้องเป็นทางการมากบางคนเขาอยากดูที่แบบเอ้ย
ใช่
นี่อ่ะหูยอัตราการเร่งดีนะ
มาก
ดูเบรก
เบรกก็ดีโอ้โห
<laughs>
ทุกอย่างดีหมดเลย
ดีหมดเลย
แล้วก็ตามด้วยcruise control นะ
cruise control
เอาขึ้นเอาลงฮะดูนะลงก็จะช้าปั๊บเอาขึ้นเราก็แค่ยกขึ้นได้เลยฮะ
อ่าฮะ
เนี่ยความเร็วก็ขึ้นไป
เฮ้ยระวังโอ้โห
save เบรกหน่อย ใช่ฮะ ก็คือการขับขี่ต้องบอกว่า ดีเลย
อ่าฮะ
ดีมากๆเลยนิ่มแล้วก็อัตราการเร่งก็ มาได้แบบคือเป็นคอมเพรสเซอร์นะมันขับดีอยู่แล้วล่ะ
ใช่
ใช่ฮะ แล้วก็ต่อมาที่
Tiptronic
ดันไปทางซ้ายก็คือก็จะลบนะฮะก็คือ Tiptronic เนี่ยแหละพอขวาปุ๊บก็จะเปลี่ยนเป็นเกียร์3ดูนะเกียร์3ตรงนี้เห็นไหมพี่ก๊อฟเห็นไหมเกียร์3อัพเกียร์4ถ้าเราเชเราก็ตบซ้ายปั๊บก็เป็นเกียร์ 2
ตบ ไหนตบอีกที
เกียร์ 3มา
เกียร์สาม
ใช่มันก็จะดึงเนี่ย
ก็คือระบบเกียร์เราก็สมบูรณ์
คือตบได้เลยลงมาเป็น D แล้วตบได้เลยใช่ฮะ
ใช่ นะฮะ ก็คุณผู้ชมไม่ต้องงงนะบนรถเป็นเกียร์ออโต้แต่สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบความมันความสนุกมันจะมีระบบ Tiptronic ตบให้คล้ายๆเกียร์ธรรมดา
ใช่ฮะ ใช่
นะฮะแต่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตรงนี้คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงตอนมาออกรถเดี๋ยวพวกเราจะสอนให้
ครับง่ายมากครับไม่คือไม่ต้องไปถอยเกียร์อะไรเลยเนี่ยซึ่งปกติถ้าตบขวาสุดก็กลายเป็น
นะครับไม่ยาก ฮะ
D เป็น D ปกติเลยแล้วก็ถ้าตบซ้ายโยกซ้ายก็มันก็จะลงมาเชียงเกียร์ของมันให้เลย ตบซ้ายตบขวาได้เลยครับ
ไม่ยากครับ
ผมสอนให้ไม่ยากเลย
นะตรงนี้คือแนะนำได้มีทั้งอู่ในเครือ
อ่า
ที่รองรับนะไม่ว่าวันหนึ่งคุณผู้ชมใช้รถไปรถอาจจะมีปัญหาอะไรหรืออาจจะเล็กๆน้อยๆถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายของเหลว
ใช่
การันตีว่าถูกกว่าที่อื่นแน่นอนไม่โดนฟัน
ใช่
นะฮะสำหรับท่านที่ซื้อคันนี้นะเราแนะนำให้นะครับ บทประกันปรึกษากันได้ตลอดโอ้โหโอ้โห โอ้โห
<laughs> คือต้องบอกว่า ขับดีเหมือนรถผมเลยนะแต่แค่รถเครื่องผมมันใหญ่กว่ามันเป็น 3,000
ของพี่เบนซ์เป็น 3,000 ตัวนี้มันเท่าไหร่นะ
ใช่ ตัวนี้ 2,000 แต่เป็นคอมเพรสเซอร์ไง
2,000
คือมันถึงขึ้นได้ไวอ่ะ
ใช่ ก็คุณผู้ชมก็ลองตัดสินใจดูนะครับ
อืม
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ